สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปริศนาอีกครั้งนะคะ ปริศนาเพจแล้วก็มีนแม็กซ์นะคะ ก็สามารถติดตามได้ วันนี้อากาศที่อังกฤษเป็นยังไง เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับฤดูกาลของอังกฤษนะคะ ว่าอังกฤษเนี่ยมีกี่ฤดู แล้วก็ช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ผ่านมาเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในช่วงฤดูไหนบ้างนะคะ เราก็จะมีรูปภาพว่าสถานที่ หรือสภาพอากาศตอนช่วงเดือนที่ถัดมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เท่าที่เราได้ บันทึกวิดีโอไว้ให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็ที่อังกฤษนะคะก็มี4ฤดูนะคะเหมือนประเทศหนาวทั่วไป แต่ว่าอังกฤษจะต่างกันคืออังกฤษจะเป็นหมู่เกาะก็จะมีความชื้นนะคะ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างที่จะไมล์ก็คือแบบอ่อนกว่าประเทศอื่นๆในโซนยุโรปนะคะ ที่มันอยู่ไปทางทวีปนะคะ อังกฤษส่วนใหญ่ก็จะมีฝนตกเยอะ มีอากาศท้องฟ้ามืดมัวบ่อยกว่าประเทศอื่นๆนะคะ แล้วก็ อากาศจะไม่ค่อยหนาวจัดแบบ มีน้ำแข็งหรืออะไรมากมายนะคะ ก็อาจจะมีสโนว์บ้างบางปีบางช่วงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางภาคเหนือของอังกฤษแถวสกอตแถวอังกฤษแถวสกอตแลนด์นะคะ ซึ่งตรงนั้นมันจะเหนือมากใกล้ขั้วโลกเหนือมากกว่านะคะ ก็จะหนาวกว่าทางใต้นะคะ ที่ติดกับฝรั่งเศสแถวนี้ก็จะภูมิอากาศก็คล้ายๆกับฝรั่งเศสคือจะร้อนหน่อยมีแดดมากหน่อยนะคะ ก็ช่วงเราจะมาบอกกันช่วงแรกเลยนะคะ จะนับช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ที่อังกฤษก็จะมีเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภานะคะ ก็คือ March ถึง May นั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นช่วงฤดู เดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาคมนะคะ ช่วงนี้นะคะ บ้าน ที่นี่จะร้อน แต่ว่าอังกฤษเนี่ยเท่าที่อยู่มา 8 ปีเนี่ย ร้อนสุดก็มาช่วงที่ climate change นะคะฤดูที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ประมาณ 2-3 ปีมานี้ก็จะร้อนถึง 30 หรือมากกว่า 30 องศานะคะช่วงหน้าร้อนแต่ว่าร้อนไม่นานนะคะ แล้วก็ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าหนาวแล้วนะคะ หน้าหนาวเนี่ยฤดูหนาวเนี่ยตั้งแต่เดือนธันวาคมไปจนถึงเดือน กุมภาพันธ์นะคะ ก็เดือนที่แล้วเนี่ยเราได้เริ่มบันทึกวิดีโอนะคะ <laughs> เพื่อจะทำความรู้เกี่ยว กับสาระดีๆในประเทศอังกฤษ แล้วก็ประเทศสเปนที่เป็นประสบการณ์โดยตรงจากเรานะคะ ให้ท่านผู้ชมฟังก็ เราก็มีได้บันทึกเกี่ยวกับอากาศตอนช่วงนั้นมันจะมีหมอกจะมีอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ก็ เดี๋ยวก็จะทำลงในคลิปนี้นะคะอันดับต่อไป ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าสภาพอากาศเป็นยังไง จะต้องมาใหม่ๆ ต้องใส่เสื้อผ้ายังไงนะคะ ก็สามารถฟังดูได้นะคะ ก็ไม่แน่คุณอาจจะไม่ได้มาช่วงนี้เพราะช่วงโรคโควิดระบาดนะคะในปีนี้ แต่ไม่แน่ปีหน้าหรือปีไหนๆที่มันมีวัคซีน หรือว่าที่คนสามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางมาเยี่ยมเยือนได้สะดวกขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ส่วนใครมีคำถามอะไรก็สามารถลงคอมเมนต์มาได้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพูดเรื่องทั่วไปอีก ก็คือเรื่องเสื้อผ้านะคะ เรื่องเสื้อผ้าเนี่ย คนอังกฤษส่วนใหญ่ก็จะต้อง ถ้าเราไม่ได้อยู่ในเมืองแบบว่าไม่มีทุ่งหญ้าไม่มีท้องนาหรืออะไรเลยนะคะ คุณก็ใส่รองเท้าปกติได้ทั่วไปนะคะ คือคุณจะไม่ต้องใส่บูทแบบรองเท้าบูทเพื่อป้องกันฝนน้ำท่วมหรือว่าขี้โคลนนะคะ ก็ใส่ไปเลย แต่ถ้าอยู่แถวบ้านนอกอยู่ใกล้ๆทุ่งหญ้าทุ่งนาอะไรนะคะ ก็อย่าลืมมีบูทแล้วก็เสื้อกันฝน แล้วก็เสื้อผ้าที่มันกันน้ำได้นะคะ เพราะเวลาเราไปเดินหรือว่าอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งอากาศยังท้องฟ้าสว่างอยู่ แป๊บหนึ่งก็ฝนตกนะคะ แล้วก็อาจจะเปียกแฉะได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็คือคนที่อังกฤษเขาก็ปรับตัวเขามาแล้วนะคะ คือทุกคนต้องมีนะคะ เพราะถ้าไม่มีเนี่ยคุณไปไหนไม่ได้เลยอยู่แต่ในบ้านเพราะอากาศไม่ค่อยดีเลยตั้งแต่ปีนี้ก็เริ่มอากาศไม่ดีตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะมีฝนตกเยอะ อากาศมืดมัวท้องฟ้าปิดนะคะ ก็คือเมฆหนามันจะมืดทั้งวันมืดมัวนะคะ แล้วก็วันไหนที่มีแสงแดดเนี่ยก็จะอากาศดีหน่อย แต่ว่าวันไหนที่ท้องฟ้าเนี่ยมันเคลียร์นะคะ กลางคืนเนี่ยมันท้องฟ้าแจ่มเนี่ยมันจะหนาว แต่ว่ามันก็ไม่เปียก แต่ว่ามันจะหนาวมากกว่าวันที่มืดมัวนะคะ เพราะมีฝน อุณหภูมิมันจะค่อนข้างที่จะอ่อนหน่อย คือไม่หนาวมาก แต่ว่ามันจะมืดนะคะ ก็จะดีอย่างเสียอย่างนะคะ คนที่นี่ก็จะชอบมากก็คือเวลาที่มีแดดออกนะคะ ไม่ว่าหนาวหรือว่าร้อนนะคะ ก็เขาจะออกไปข้างนอกไปเดิน ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกกันนะคะ เพราะว่าโอกาสน้อยมากที่ได้รับแสงแดดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่มาอยู่ที่นี่นานๆเพิ่งมาใหม่ไม่รู้นะคะแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันก็รู้มาจากเพื่อนๆหรือรู้มาจากหมอคำแนะนำอะไรเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าเรามาอยู่อังกฤษนานๆเนี่ยนะคะ แล้วเราไม่ได้เราทำงานในออฟฟิศหรือว่าอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยมีแดด ส่วนใหญ่แล้วเราจะขาดวิตามินดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพยายามออกไปสัมผัสแดดนะคะ ช่วงที่มันไม่อันตรายต่อผิวนะคะ ก็คือก่อน 10โมงเช้าหรือหลังบ่าย2นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าร้อนหรือช่วงไหน แล้วก็ถ้าไม่พอก็พยายามซื้อวิตามินดีนะคะมารับประทานนะคะ มันก็จะช่วยในเรื่องของหลายอย่างนะคะ เพราะเราส่วนใหญ่ก็จะขาดวิตามินดีอยู่แล้ว ยิ่งผู้หญิงอายุเยอะขึ้นนะคะ เลย 35 ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มได้แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ใช่คนที่ชอบรับประทานนม หรือผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ เยอะๆเนี่ยเราก็สามารถหาซื้อมาทานได้นะคะ จะบำรุงร่างกายนะคะ ส่วนเรื่องอะไรต่อไปนั้น เดี๋ยวเราจะไปทำคลิปเกี่ยวกับอากาศช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาให้ฟังกันนะคะ ไปติดตามกันนะคะ